One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอเค สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ เจาะประเด็นคำถามนะครับ ปัญหา TikTok วันนี้นะครับ จากสมาชิกนะครับ ผมถอนได้แค่ 100 มันเกิดจากอะไรครับ โอเคนะครับ ปัญหานี้นะครับ หลายคนเจออย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติถอนเงินไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ เงินรางวัลนะครับ จะรีกลับมาเป็น0นะครับ แล้วก็ช่องถอนเงินนะครับ จะมากสุดอยู่ที่ 100 หรือว่า 120 นะครับ อันนี้เป็นระบบของการถอนเงิน TikTok นะครับ เพราะว่าเขาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ก็วิธีการแก้มีอยู่ทางเดียวนะครับ ก็คือต้องหาเชิญเพื่อนนะครับ เพิ่มอัปเดตเงินรางวัลนะครับ ให้มากกว่า 500 บาทนะครับ ถึงจะสามารถถอนแบบเต็มจำนวนได้นะครับ ถ้าเงินรางวัลไม่ถึง 500 ก็จะสามารถถอนได้แค่ตามกรอบที่เขาขึ้นมาให้นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ